สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามรายการสองล้อพากินพาเที่ยวครับผมเล็กสิงห์บุรีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับ EP นี้นะครับวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ครับเพื่อนๆยามเย็นครับ แดดอ่อนๆนะครับช่วงหน้าหนาวที่จังหวัดสิงห์บุรีครับผมก็นัดกับพี่สมาชิกอีกเช่นเคยครับ น้าไก่พากินพาเที่ยวครับพี่เจี๊ยบตุ๊กข้าวต้มท่าช้างครับวันนี้มีแนวร่วมหลายคันนะครับ นัดเจอกันที่หน้าตลาดท่าช้างครับเดี๋ยวเราจะไปร้านเฮียปุ๊ยิปซีกันครับจุดนัดพบที่2นะครับเพื่อนๆ ก็นัดดาบชาสิงห์บุรีไว้นะครับเฮียวิทย์10ล้อนะครับแล้วก็กำนันสันอินบุรีครับนัดแกไว้ที่หน้าร้านยิปซีครับพร้อมแล้วก็เดินทางกันต่อเลยครับบ้านยิปซีครับ20กิโลครับจากท่าช้างไปที่บ้านยิปซีนะครับอยู่ในเมืองสิงห์บุรีครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่นะครับเพื่อนๆกำลังระบาดช่วงนี้เราก็งดออกต่างจังหวัดครับงดข้ามจังหวัดนะครับอยู่แต่ในสิงห์บุรีเนี่ยแหละครับ ขับขี่กินลมกันยามเย็นครับ 3-4 วันครั้งหนึ่งครับผมวันนี้เราก็จะไปทานของอร่อยๆกันที่ร้านครัวกระเพราหอมครับเพื่อนๆอยู่ที่ตำบลบางกระบือครับอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ อยู่แถวชานเมืองสิงห์บุรีเนี่ยแหละครับไม่ไกลมากนะครับห่างจากยิปซีไปประมาณ 6-7 กิโลครับเพื่อนๆที่นี่ก็มีเมนูเด็ดอยู่เมนูหนึ่งนะครับที่วันนี้เราจะตามไปกินกันนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ดูจากเพจของสิงห์บุรีทันข่าวเนี่ยแหละครับว่า เมนูผัดฉ่าปลาช่อนที่รสชาติอร่อยกลมกล่อมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรีอยู่ที่ร้านครัวกะเพราหอมเนี่ยแหละครับเพื่อนๆเราก็เลยจะตามไปชิมกันครับ ผัดฉ่าปลาคังนะครับเพื่อนๆน้อยร้านนะครับที่ไปทานแล้วจะ ไม่เหม็นคาวนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับเราก็เลยตามไปชิมกันครับ ไปเป้าหมายที่2กันต่อเลยครับเพื่อนๆร้านยิปซีซาลูนนะครับบริหารงานโดยเฮียปุ๊ยิปซีนะครับก็ต้องแจ้งเพื่อนๆสมาชิกแฟนรายการทุกท่านด้วยนะครับถ้าเกิดจะมาเที่ยว บ้านยิปซีปิดให้บริการชั่วคราวนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็ตามมาตรการของพ่อเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับเนื่องจากเป็นสถานบันเทิงด้วยครับแล้วก็ลดความเสี่ยงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดด้วยล่ะครับเพื่อนๆหลังจากพี่ดาบชาและเฮียวิทย์10ล้อมาแล้วนะครับ เราก็สตาร์ทเครื่องครับออกเดินทางกันเลยครับไปครัวกระเพราหอมนะครับอยู่ที่ตำบลบางกระบือครับจากเมืองสิงห์บุรีมุ่งหน้าไปอำเภอบางระจันเนี่ยแหละครับอยู่ก่อนถึงอำเภอบางระจันครับไปกันเลยครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เราก็ขับขี่กินลมอยู่ในเมืองสิงห์บุรีเนี่ยแหละครับเพื่อนๆไม่ข้ามจังหวัดนะครับตามนโยบายของรัฐบาลครับ เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับกับวิกฤตโควิด -19 ปี 2021 นี้นะครับสู้ไปด้วยกันครับเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับร้านครัวกะเพราหอมนะครับห่างจากบ้านยิปซีประมาณ8 กิโลนะครับมุ่งหน้าไปทางวัดบุดาครับบางระจันครับถ้าเพื่อนๆมาสิงห์บุรีแล้วนึกไม่ออกนะครับว่าร้านกระเพราหอมตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ ปักหมุดเลยครับเพื่อนๆ Google Map นะครับครัวกระเพราหอมนะครับไร่หยดพิรุฬครับเพื่อนๆ EP นี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 16 แล้วครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามนะ ครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ทุกท่านเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ช่อง Heart2wheel Channel ครับเป็นกำลังใจให้เราทำ EP ต่อไปเรื่อยๆนะครับ EP นี้นะครับก็ต้องฝากสถานที่ท่องเที่ยว 3 แห่งไว้ด้วยนะครับที่เป็นวัดประจำจังหวัดสิงห์บุรีครับได้แก่วัดพิกุลทองครับเพื่อนๆวัดพระนอนจักรีและวัดโพเก้าต้นนะครับทั้ง3วัดนี้เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่มีแผนจะมาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับไปเช้าเย็นกลับนะครับเที่ยว3วัดที่จังหวัดสิงห์บุรีก็วางแผนไว้ล่วงหน้าได้เลยครับหมดโควิดมาเลยครับอยากให้มาสักการะไหว้พระขอพรนะครับที่3วัดนี้นะครับวัดพระนอนจักรีนะครับ วัดพิกุลทองนะครับและวัดโพเก้าต้นนะครับไปติดตามได้ในช่อง Heart2wheel Channel นะครับทั้ง3วัดนี้พี่ๆ Heart2wheel ก็จะพาท่านผู้ชมไป เที่ยววัดกันนะครับช่วงนี้ยัง
It sound right, boy.
เดินทางไปไหนลำบากนะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามแฟนรายการทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับเข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง Heart2wheel Channel ด้วยนะครับก็ผ่านมาได้ 16 EP แล้วครับมี EP แรกๆนะครับ ก็ไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้นะครับที่ Heart2wheel Channel เนี่ยแหละครับทาง YouTube ครับเพื่อนๆมีหลายที่หลายจังหวัดนะครับที่เราไปเที่ยวมานะครับในละแวกจังหวัดภาคกลางนะครับเพื่อนๆ หลังออกจากร้านยิปซีมาแล้วนะครับขับมาได้สักพักครับประมาณ7กิโลเศษๆครับ อยู่ขวามือเนี่ยแหละครับฝั่งเดียวกับวัดบุญดาครับ ที่หน้าร้านก็จะเห็นป้ายชัดเจนเลยครับครัวกะเพราหอมณไร่หยดพิรุฬนะครับ ที่นี่ก็มีห้องพัก มีโฮมสเตย์และมีอาหารเช้าด้วยนะครับไปดูกันเลยครับมีอะไรอร่อยอร่อยกันบ้างครับในรายการสองล้อพากินพาเที่ยว by เล็กสิงห์บุรีครับกับช่อง Heart2wheel Channel ครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านกะเพราหอมนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ปากทางเข้าวัดบุตรดาครับผมจังหวัดสิงห์บุรีครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับมีอะไรอร่อยอร่อยกันบ้างครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Heart2wheel Channel ด้วยนะครับหลังจากถึงร้านครัวกะเพราหอมแล้วนะครับอันดับแรกครับวัดอุณหภูมิก่อนครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับและสวมแมสปิดจมูกด้วยนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมลงทะเบียนไทยชนะด้วยนะครับสแกน QR Code ด้วยนะครับเราก็รับผิดชอบต่อสังคมนะครับเพื่อนๆมื้อเย็น EP นี้นะครับก็ต้องยกยอดให้กับดาบชาสิงห์บุรีครับนึกจะซื้อขายรถบิ๊กไบค์ชอปเปอร์นึกถึงดาบชาสิงห์บุรีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ฮัททูวิลสิงห์บุรี ช่วงโควิดเราก็ทานข้าวในพื้นที่ครับ ไม่ออกไปรับเชื้อข้างนอก เราก็อยู่ดูแลตัวเองอยู่ในนี้กินข้าวในสิงห์บุรีร้านใกล้ๆชื่อร้านอะไรนะกะเพราหอมบรรยากาศข้างในเดี๋ยวเราค่อยดูกัน แล้วก็เดี๋ยวชิมอาหาร เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟัง ขอบคุณครับ
หลังจากที่ผมและพี่ๆ Heart2Wheel นะครับได้ลงทะเบียนวัดอุณหภูมิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินชมบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ
ให้ปลาอยู่
ที่ร้านครัวกระเพราหอมนะครับบริเวณโดยรอบเนี่ยก็ยังมีห้องพักนะครับมีโฮมสเตย์นะครับและก็มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีบ่อปลาเลี้ยงปลานิลบ่อดินนะครับทำเกษตรส่วนผสมนะครับแล้วก็ที่ร้านกระเพราหอมเนี่ยแหละครับเพื่อนๆก็มีบริการเกี่ยวกับห้องพักให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเล็กห้องใหญ่บ้านเป็นหลังนะครับราคาตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปครับ ถ้าบอกว่ามาจากสองล้อพากินพาเที่ยวนะครับก็จะได้ส่วนลดพิเศษอีกนะครับทางพี่เจ้าของสถานที่นะครับก็บอกว่ายินดีต้อนรับเลยครับถ้ามาจากสองล้อพากินพาเที่ยวครับเดี๋ยวมีเปอร์เซ็นต์ลดให้นะครับเกี่ยวกับห้องพักนะครับเพื่อนๆ หลังจากเดินชมห้องพักและบรรยากาศโดยรอบร้านกันแล้วนะครับเราก็ไปทานมื้อเย็นกันเลยครับณ ครัวกระเพราหอมนะครับ ตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ
เนี่ยวันนี้เราจะเอาช้อนทองชิมอาหารช้อนทองรสเด็ดเราพวก แห่งร้านนี้
เราพวกอะไรนะกี้บอกอะไรบ้าง
สุดยอดนะฮะ
ครับเดี๋ยว
เราพวกขุนนาง
คุณนางจะใช้ช้อนทองกิน
มาลอง
วันนี้ขุนนางมากิน
ข้าว
ผัดฉ่าปลาคังครับร้านกะเพราหอม
ปกติเราจะกินช้อนวัดนะ
เขาว่าเด็ดนักนะแต่ว่าเป็นยังไงดู นะครับ
ใช้เงินช้อนทอง
ธรรมดาอยู่บ้านช้อนสังกะสี
ใช้มือ ช้อนสังกะสียืมวัดด้วย
โอ้
รักของวัดด้วยไม่ยืม
Okay.
อร่อยอร่อย
Okay.
อร่อยครับเผ็ดกำลังพอดี นะครับแล้วก็รสชาติกลมกล่อมใช้ได้ใช้ได้ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ปีกไก่ เดี๋ยวเฮียลองชิมปีกไก่ดิ
เออ
นะสายเฮียเนี่ยเลยปีกไก่
Okay.
ร้อนเปล่า
ไงร้านครัวกะเพราหอม
จะอร่อยอร่อยผัดฉ่าปลาคังอร่อยครับใช้ได้ผ่าน
อยู่ที่มันร้อนนะ ช้อนเงินช้อนทองเลย
ลองดูครับดูก่อนทอดกระเทียมนะครับ ไล่หยดพิรุณนะครับ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ใช้ได้ครับ
EP นี้นะครับก็ต้องฝากร้านครัวกระเพราหอมไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆกับเมนูพิเศษที่เราตามมารับประทานกันนะครับผัดฉ่าปลาคังนะครับ น้าไก่การันตีและผมเล็กสิงห์บุรีพี่ๆ Heart2Wheel ยกนิ้วให้เลยครับ ผ่านครับใช้ได้ครับอย่าลืมมาชิมกันนะครับผัดฉ่าปลาคังครัวกระเพราหอมนะครับเพื่อนๆอร่อยทุกเมนูครับเพื่อนๆโดยเฉพาะผัดฉ่าปลาคังเนี่ยแหละครับที่เราตามมากินจากในเพจสิงห์บุรีเนี่ยแหละครับพี่ดาบชาเขาส่งข่าวมาครับว่าอร่อยเราก็เลยมาพิสูจน์กันครับ เด็ดครับเพื่อนๆผัดฉ่าปลาคังนะครับ ไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับที่ร้านครัวกระเพราหอมครับเพื่อนๆและเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับแฟนรายการทั้งใหม่และเก่านะครับเข้ามาดูแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนะครับกดถูกใจกดแชร์ช่อง Heart2Wheel Channel ด้วยนะครับกับรายการ2ล้อพากินพาเที่ยว by เล็กสิงห์บุรีครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้นะครับผมและพี่ๆ Heart2Wheel ก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ